โทเสพเสพเอาเบิ่งงุมเบิ่งบัดนี้ได้บ่ ถ้าบ่ได้อ้ายมาได้ เรียบร้อยบ่ได้ พุ่นน่ะทางหมดเด้อ
โคตรประกัง
ประกันกินบ่ได้
เมื่อย
เอานั่นกระเทินถ่ายเลย จับให้มันได้สิเสียมาเบิดเลย พูด กระเทินเลย
ได้
กระเทินเลยไล่เลย
สิบ่เมื่อยบ่
เออมันสิบ่เมื่อยบ่ เจ้าสิบ่เมื่อยจะโทษปบขอยกระดกกระเดาฮะ นี่ นี่เจ้าก็ลีอยู่นี่บัดนี้ นี่นี่
นี่บ่เลย
นี่นี่ พี่ใช้บ่แม่นนะนี่
บ่มีแล้วหัวหน้า อุ้ย
จะงมได้ได้จังบ่มีงมนี่มีรถ เย่
ให้มาเบิ่ง
เย่
ให้มาเบิ่ง
เย่ได้แล้วปะกัง เฮ็ดลิลินนะฮะ
เมื่อยเห็นบ่
เห็น เฮ็ดลิลินนะโซ่เบิ่งโซ่เบิ่ง ไม่
สำคองตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LARNOY มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาใส่เบ็ดอีกคือเก่าเนาะ หลังจากที่เขามามื้อนั้นบ่ได้มื้อนี้เขาก็เลยว่าสิมาแก้มือใหม่ มื้อนี้เขาก็มากับตากล้องบั่นเนาะ
Really, nigga?
นี่ก็เป็นเหยื่อที่เขาขุดมาบางอย่างนี่เนาะ นี่ มีปลากังนำ
โอ้พี่ปาน
เนาะ เบิ่งจับใส่เบิ่ง นี่เนาะนี่ก็เป็นปลาที่เขาได้บางอย่าง
ลืมไปไทยเบิ่ง
บ่ได้ถ่ายตอนไปใส่เนาะ นี่สิถ่ายตอนไปยามเลย
ไป
นี่นะนี่ก็เป็นเหยื่อ ไป ไปยามเลย
ไป
กำลังสิไปยามเบ็ดเนาะใส่ไว้อยู่พูน ถ่ายไป
เห็นแล้วไป
เนาะไปเลยเนาะไปยามเลย
เพื่อเพื่อเพื่อ เลิก
อู้ <laughs> ตากล้องกำลังขามมาเนาะ ห้ามเปียกเบิดเนาะ <laughs> บ่อยู่แล้วเนาะ เบิ่งเบิ่งถือบ่นี่ เรียบร้อย เหยื่อเบิด <laughs> เรียบร้อยเหยื่อเบิด ใส่ฮะ ข้อยสิถ่ายให้ เปลี่ยน เปลี่ยนกันเป็นตากล้อง
ทอดกระแหลก
นี่เนาะลังที่สองเหยื่อเบิดคือเก่าเนาะ นี่เนาะข้อยก็ใส่เบ็ดไปทาง นี้แหน่แล้วก็ทางพุ่นแหน่เนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ ร้อย โอ้บ่ดีเจ้าเข้าใจอยู่ว่า อ้าวของเธอ เก่ง เนาะได้แล้วเก่ง อันหนึ่ง นี่ นี่เนาะวิธีเสียบเหยื่อ เสียบให้มันเป็นโค้งๆหน่อยนี่เฮ้ย นั่นแหละตัดเลย
กิน
แล้วเหยื่อใส่กล่องแน่บ่แม่น
ถอดว่ากิน
<laughs> นี่เนาะวิธีใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดเสียบนั่นนี่เสียบนั่นนี่บ่ถือ <laughs> นี่นี่บ่ถือเอาลูกเสียบนั่นนี่ บางคนบ่เคยใส่บ่เป็นได้บางคน ตอนนี้ก็เปลี่ยนกันเป็นตากล้องเนาะ เพราะว่าข้อยขี้คร้านเสียบเหยื่อ ประมาณ อุ้ยน้องเข็ง โอ้สมาขึ้นเลิกแท้เว้ย เป็นบ่ออกนี่ เขาเวียนปลดเลยนี่บ้าน
เอาดิ
ฮึเอา มาขอสิตายจะปลด ให้เซียนเนาะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเบ็ด ปลดเอง ชื่อหยัง ฮะ บ่ว่าจะตด
มา มาครับกัน
<laughs> เสียงคือพี่คือหยัง โทรหาแม่น ปลดยากอีหลี โอ้ ขูดหน่อยหนึ่งเฮ็ดสำอ้อย ใส่เบิ่งเหยื่อ อยู่สาน ด้านเสียบเหยื่อ เสียบแนวใดมันจั่งสิบ่หลุด
นี่แหละ
นี่บ่ ถ้ามันถูกแล้วอยู่นี่บ่หลุดเนาะ ถ้ามันบ่อยู่เดะ
แต่ว่ารู้
แม่นแหละ ก็มันบ่อยู่ยังบ่หลุดอยู่ก็หนักเด้อเว้ย
นั่นแหละก่อน
ทางใดก็ได้ ร้อนอีหลีแดดอยู่ลาวนี่ ข้อยอยากกลับไปอยู่เขมรโลดข้อย
Let's go.
ไปก่อนไป ไม่ว่าเอาแล้วแหละนี่ ถือบ่ ฮะ
สงสัยสิได้ตัดหญ้าอยู่ครับ ปลาคอพี่น้องปลาคอ
เรียบร้อย อันยักษ์ ตายแล้วบ่จัก แข้งกี่ดี ไอ้สัส
น้ำมันห่อนโอ้
<laughs>
น้ำมันห่อนโพดเสือจะมา ยังดิ้นอยู่พี่น้องยังดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่นี่นี่เนี่ย ใหญ่เติบใหญ่เติบ
ในกูของบักบั่นอีก
เสียของบัด
<laughs> อุตส่าห์ถือแต่นี่
สาธุตัวใหญ่
อืม
ตายซิมซะ
ไอ้ห่า
น้ำมันห่อน
อืม จงทางรถเอง คือเก่าได้บ่ เสียบทางก้นมันได้ลงอีเสียบทางหัวได้ลง
เสียบแน่นโพดของแกจนตาย
<laughs> เอาซื้อเบิ่งบัดนี้ ข้าพเจ้าเสียเอง
นี่ ต้นเสียบเมียได้เนี่ยนี่
เออ เกาะปลาเขาเว้ย สลับเลย สลับเลยครับลูกพี่
ไป แล้วโหกไปทางฝุ่นมาทางนั้นเลย
อู้ตกมัน
เก็บกินนะ
ฮะ
เก็บกิน เสียดาย
คนทันกินลิ้น คนทันได้เก็บอยู่ แค่นี้ก็หน้าไปเฮ็ด
ว่ารูดนะ
ดูดีเลย เหลื่อม เหลื่อมครับพี่น้อง จะได้
เด้ถือแล้วตัวน่ะ
บ่ ปลายังอีก
เข็งไปเข็ง
กันรูด ได้อีกแล้ว
ปลาบ่ใหญ่ปลาน้อยๆ
วันนี้ประมาณปลาใหญ่มานแต่ปลาเค็ง โอ้กันต้องขาดนี่เจ็ดนั่นได้เด็ดนะ เห็ดเสียนคือเห็นมา เรียบร้อยแล้วได้เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้ตัวนี้ได้เลยวะ
เกี่ยว
แค่นี้เนาะไปต่อ
ไป มื้อนี้เอาบ่ได้ดอกซ้ำเต็มถุงยางก็พอ กูลังโลด เหี่ยหมด ส่งก็สีแดงๆ แจ้งดี
มันจะเข้าตีมห้าบ้า
ลุ้นมานำกันว่าสิได้หรือบ่ได้
โก้นี่ยังนักนะฟางโก
โอ้ ตัวนี้มืดบ่
เบิด ข้าพเจ้านั่นแหละ นี่บ่
เยี่ยม <laughs> ไปใช้ตี้นั่น
เอาเหยื่อใส่ดิ
<laughs> โอ้ยสงสัยสิเมื่อยแฮงเนาะ <laughs>
โอ้ตายแล้วเสียมาเบิด เจ้าอันแหละ
เบิดบ่
เบิด ไม่ได้ออกค้างเลยมัน จ้า ประมาณแหละ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนกระตกพี่เนาะ มันแต่บ่เก่งเหมือนนี้ อุ๊ย เรียบร้อย
ปลาเบิ่ง
แน่
พอได้กินอยู่
นี่ แหลบปลาเข่งอีกแล้ว
มาแต่ปลาเข่งเลย
มันน้ำเจ้านี่นะมันปลาเข่ง ถึงแล้ว
ถึกบ่
ถึงแล้วแหละ น่าเห็นแหละ เห็นเลยจังได้ว่าเอาว่าถือ เห็นมันถือ นะ มาใกล้มาใกล้
เอาก็ตีมา
ฮะ เอาเอาแสนเนาะ เบิ่งก่อนตรงเล็งตรงเล็งหยุดหยุดหยุด หยุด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 
ปลามันออกมาแต่ทะเล
<laughs> ขนาดเฮ็ดลิ้นได้นี่
พอบ่
อย่าพลาดนะกดโหลด
แล้วลบไปเด้อเสียง
ลงไปเลย เสร็จเลย แหม ขนาดใช้ลิ้นได้นี่ ขนาดเฮ็ดลิ้นได้ทุกอย่างหนึ่ง
พอเนาะ
บ่พลาดนะ ฟาวลีจะช่วยพอลี
<laughs> อู้ยุ่น
ท้ายเบิ่งค่ะ
พาห้องพาห้อง
ใช้ทางนี้อีกบ่ ตัวนี้มันมาแห้งเบ็ดตัวนี้มันฝัง
<laughs> มานให้แน่เป็นได้จักโตนี่เนาะ
นี่ปลาคอบัดนี้
ปลาคอ
บ่ใหญ่ตัวตัวในทงเลย ตัวนี้ใหญ่เอ็นตัวนี้น้อยกว่า
โอ้ บ่ได้เท่าโตในส่งพุ่นดอกเนาะ
<laughs> บ่ได้ตัวตัวนี้ส่งกับบัตรซ้ำ ร้อย
<laughs> ตายกับทงยาง
ไป
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว จังได๋
ไป ไม่ถูกครับไม่ถูก
ไม่ถูกเลย
ไปกันเลย
ไปเบิ่งอีกบางทีมีตัวถือ
ไปเบิ่งเบิ่งค่ะ
นี่กระจาดเด้อ
เรียบร้อยใช่ป่ะ
ฮะ
โอ้
นี่เด้
อ่า
แหน่
มันไปอีกตัวหนึ่ง
ถือเบิ่งใกล้ๆใกล้ๆเห็นบ่เห็นบ่ขี้ตามัน
เห็นเห็นเห็นอ่า <laughs> มันมีน้ำเนาะมันปักมือเพิ่นบัดนี้เพิ่นสัว
อืม เฮ็ดลิ้นนะบ่บ่ได้ปักดอกนี่นี่
ไปไปเบิ่งทางนั้นเอง
ติบ่ไปติอยู่เรื่องนะไปเบิ่งซะยังไม่ทันรู้
โอ้ไปเบิ่งแล้วบ่คันตัวนั้น
ฮะ
คันตัวนั้น
คันตัวใดเบิ่งแล้วคันข้างมือนี่
นี่ได้
ตัวใด
อันนั้น
บ่บ่ไปเบิ่งบ่
ยังจับของ
มึงจับก่อน
พอเนาะ
ได้แล้วพอแล้วไปคันนั้นเลย
ทึกทึก
อยู่ไสโอ้โหนี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่งเจ้าบ่เสียมนี่
ขอให้เสีย
โอ้มันจะมาแล้วเจ้าคือ
มานแล้วแหละคนมันมาน
สำคัญโลดก็มาตุกตุนบ่เยือน
โอ้คันเห็นตัวนี้ก็มันคักแล้วเด้
อืมแล้วพี่น้องอีกแล้วมาหน่อยจะบ่เสียบใส่เลย
<laughs>
จะมาซื้อปลามาเสียบใส่เลยนี่
คือบ่ตื่นบ่ย่างย่างใส่ย่างใส่เลย
ฮะตื่นยังเห็นแล้วมันถือ
<laughs> สีเดียวพี่น้องถึกแล้วถึกแล้วแล่นซะแล้ว
มันไม่ใช่เฮาเฮาเฮ็ดบ่ได้แบบนั้น
พอเนาะ
พาอยู่พาอาเบิ่งนี่ขนาดกำลังงามเนาะสำขี้มา
พลีถอดพลีถอด
ไปไปทางคนนี้ไปยามทางคนเลยกู น้อยอลี
โก้
ที่มันบ่ตี สำนิ้วมือหนึ่ง เอาเลยเด้
เอาเลยแล้ว
หิว เจอกับเสือโหยเอาเลย มันอยู่โหยมันจะเดินเลย
พอเนาะ
เบิ่งเบิ่ง ประมาณประมาณ เรียบร้อยปะ
เรียบร้อยแล้วนี่
สมันเกาะใส่แล้วเนาะ
โอ้ยทำมันเกาะไวเลย
ตกใจยังวะ
ข้างๆนี่ทำมันเกาะไวเลย
แน่
บ่รอดดอกแต่มัน
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the
ได้ไล่บ่
หลายหลาย ขี้เดือนเลยหลาย
ใส่บ่เบิดกินเองหรือขี้กระเดือน
กินเองนี่แหละ
เสียบเหยื่อแล้วไปทางพุ่นเลยเด้อ ไปทางพุ่นเด้อ ทางพุ่นเด้อไปทางพุ่น ไปทางพุ่นเลย ฮึ ฮึตัวนี้ มีรุ่นฮันเด้
ได้
โอ้ยตัวนี้บ่ได้ตัดต่อได้ตัวนี้
โอ้ยมัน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 นี่
ไง
โอ้ยโอ้ย
อมหัวมันบ้างฮะ มันเขาคอเลยใต้เธอคือเถาอันนั้น ได้ปลาเค็งมากัดหัว สัตว์เขาคอเลยใต้ทีนี้เดียว มันสิมาถืออีกได้ฮะ เนาะ
ว่าอยู่สารแล้วจะน้อยจะน้อย หัว หัวติดเบ็ด
เสียบแทนๆได้ยันมาอยู่ยันถึงหัว คือป่าเนาะ ตาสวดแล้วเนาะ คือสิว่าปลาคอใหญ่แล้ว หันบ่บอลมันถือ ใส่รถแล้วสิใส่บอลมันถือ เรียบร้อยแล้วได้นี่เนาะ
ได้ได้เลย
เรียบร้อย บ่ถือ ถือบ่ ถือแล้วมันบ่ ถ้าแป๊บ ปลาหยัง ปลากู ปลาเค็งเบิดปี นักล่าดีเนาะปลาเค็งแทน นี่เนาะมีแต่ปลาเค็ง ทุกอย่างหนึ่งเลยแต่ปลาเค็ง มานมานมาน มีแต่ปลาเค็งเนาะ ยังเป็นเป็นบนหันเนาะ
เอาเมื่อไปปล่อยก็ได้
ไป ตอนนี้ก็ฮอดเวลากูเบ็ดแล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วสิไปหาเลาะกูเลยเนาะไป
พอบ่นี่เด้เบ็ดเอาติ
โอ้ยเป็นอะไรวะหมอนี่วิธีปลดเหยื่อแบบออโตเมติก
พอบ่
เสียนได้ยังปลดได้
พอเนาะ
เออตอนนี้เขาก็เปลี่ยนให้ตากล้องเป็นคนกูเนาะเพราะว่าคอยขี้ขานไปเรากูเลยกูไปทางนี้เลยเนาะเนาะกูไปทางนี้เลยนี่เด้นี่เด้ถึกแล้วนี่
โอ้บ่เห็นเบ็ดเอ้ยบ่เห็นเบ็ด
<laughs>
ไปเลยย่างไกลๆเบ็ด
ใช้เบิ่งในเบิ่งใหญ่ปานใดนี่
ใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่อีหลีสับปะเค็งสับปะเค็งอร่อยสัมปะเค็งเนาะสัมปะมอสำคัญเลยกับปลาหมอนี่นะ
สำคัญ
บ่ได้บ่ใส่ได้เหยื่อ
ใช่บ่ใช่
<laughs> กูได้คำเลยโอ้เจ็บเด้มึงดีตอนนี้
เดี๋ยวไปห้ามมัน
เลยรอบนี้บ่บ่ปลดเด้อคันมันถือ
บ่บ่
เออเสียปะในนั้นเลยสบายทางถ่ายรูปโยก
โอ้ว่าบ่ถึกวับเลยเด้
อืม
ของเพิ่น
สมเสียเมียน <laughs> สมเสียเมียนเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
นี่
เบิ่งเสียงเขียด
มีคนมาแล้วฝนสิตกบ่บ่
ฝนสิตก
ฝนสิตกตาจะขัดขี้กากันบ่
แม่นๆๆ
<laughs> ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งเนาะพูดไปแล้วผู้เดียวพูดเอ้ยเว้ยไปเลยบ่มาพี่ก่อนนะฝนตกแห้งมาพี่ก่อนตอนนี้เขาก็สนอยู่กลางเที่ยงเนาะนี่มาแล้วเนี่ยโอ้ฝนแห้งแม่งจะยิ่งสิไปเลย
หนาวหนาวหนาว
ตอนนี้เขาก็ถามฝนเช้าตกเนาะเปียกเบิดบรรยากาศกำลังดีเนาะวู้พี่นี่เนาะป่ะเขาไปไหวเยือดแน่เลยเนาะ ถ้าฝนเซาจั่งมาเบิ่งอีกเนาะ นี่เนาะตอนนี้ก็กู้เบ็ดแล้วแล้วเนาะ นี่เนาะ
บัดนี้นะ
ก็ได้ปลาประมาณนี้ ใส่ถุงแหน่เนาะตัวหนึ่ง
หาที่ตรง
อ่ะ ไปไปเบิ่งไปเบิ่งรวมเบิดว่าสิได้จักโต ไปไปเบิ่งอยู่เถียงพู้น เห็นบ่
เห็น
นี่ก็เป็นปลาที่ข้อยได้มื้อนี้เนาะ
อืม
เบิ่งทางใน นี่เนาะมีแต่ปลาเค็งหลาย หลายแต่ปลาหมอ
ว้าว นี่จะปลาหมอครับ
ใครที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เนาะ ก็ใครอยากให้ข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับหยังก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆส่วนคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะ